อุ๊ย 对不起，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 对不起。
魔尊府哪来的兔子？不会是仙族的奸细，玉兔吧？你试看。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้ามา PollBro เชิญนะครับก็แค่นี้อะแค่นี้ผมเข้าใจอบจอบตที่หาดใหญ่กับสสที่หาดใหญ่กับนายกอะช่วยประชาชนช่วยประชาชนที่หาดใหญ่ช่วยจริงๆแต่ว่าช่วยไม่พออะก็ให้ตังค์ไม่พออะทำไมอะที่นี่นะเป็นเพื่อนเพื่อนที่ไทยหาดใหญ่นะเพื่อนที่หาดใหญ่ก็เขาตู้เย็นไม่ดีอะ
看来就是你了。
ก็เขาอยากซื้อของใช่ไหมเขาอยาก
也不知道你
ซื้อของ ก็ซื้อตู้เย็น
人没有
ซื้อใหม่แต่ว่าไม่ได้
还是胆草的苍烟之变。
ทำไมไม่ได้เพราะว่าปกตินั้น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 ฮะช่วย9,000 9,000ซื้ออะไร9,000ก็ไม่พออะเอาซื้อตู้เย็น
完了，
ซื้อตู้เย็น
万一他知道我在里面，肯定会
เอาซื้อทุกสิ่งทุกอย่างอะ
谁？
ดูดูนี่เพราะฉะนั้นผมขอร้องนะหาดใหญ่ที่สสที่หาดใหญ่ก็สสก็ไม่ใช่ก็อบจที่หาดใหญ่ก็อบตที่หาดใหญ่ขอร้องอะช่วยหาดใหญ่
舒渊，
คนหาดใหญ่ช่วยจริงๆนะไม่ต้องช่วยเฉยๆนะช่วยขึ้นก็โอเคผมมีให้ดังนะแต่ว่า
舒渊只剩下一个月的寿命，
เขาไม่พอ
吃了我的玲珑心吗？
ไม่ใช่
寿命日减的如此
ไม่ใช่ผมไม่ช่วยนะไม่ได้นะ
为什么还
โอเคนะโอเคนะ
那里到底是什么？
ก็ไม่มีอะไรผมช่วยคุยเฉยๆนะก็ผมขอร้องนะขอร้อง
还愣着干什么？
ขอร้องสสที่หาดใหญ่ช่วยจริงๆนะขอโอเคสวัสดีครับ
好。
走。